สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์มจากอำเภอเมืองชัยภูมิ อันนี้ก็เป็นบรรดาแกะของเราครับ แกะพันธุ์แซนต้าคือตัวสีขาวนะครับ แล้วก็ลูกครับ พันธุ์ขนสั้นคือแกะพันธุ์แซนต้า แล้วก็ลูกชายของเขาครับ พันธุ์ขนยาวนี้ก็คือพันธุ์ดอปเปอร์ครับ ดอปเปอร์ลูกผสม อันนี้ก็เป็นลูกชายของเขาครับ ยืนยืนข้างๆกันนี่นะครับ ส่วนตัวข้างบนนะครับ เห็นไหมครับ อันนั้นคือพ่อพันธุ์ดอปเปอร์ครับ พ่อพันธุ์ดอปเปอร์ลูกผสม วันนี้เราก็มาปล่อยแพะปล่อยแกะมาเลี้ยงเหมือนเดิมครับ ปล่อยทั้งวัวมาเลี้ยงด้วยกัน ก็เป็นบริเวณที่เดิมที่เดียวครับ ที่เราปล่อยเลี้ยงหน้าคอกหน้าฟาร์มของเรา คลิปนี้นะครับก็เอามาเตือนสำหรับเกษตรกรคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วก็เลี้ยงวัวนะครับ ที่สำคัญนะครับ ในการปล่อยแพะปล่อยแกะปล่อยวัวมาเลี้ยงนั้น สิ่งสำคัญครับ ในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้นต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอาหารนะครับ อาหารสำหรับแพะสำหรับแกะสำหรับวัวที่เป็นอันตรายทำให้แพะให้แกะให้วัวตายได้เช่นกันนะครับ สิ่งนั้นคือถุงพลาสติกครับ ถุงพลาสติกหรือว่าพลาสติกต่างๆครับ ที่ทางเราก็เจอมาเรื่อยๆครับว่าทางกลุ่มคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว ก็เจอกันมาครับว่าแพะแกะวัวไม่กินอาหาร ผอมโซ เกิดมาจากอะไร ผลสุดท้ายก็ตายนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆกลุ่มคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว ก็ได้ทำการผ่าครับ ผ่ากระเพาะอาหารดู ปรากฏว่านะครับ ในกระเพาะอาหารของแพะของแกะของวัวบางตัวนะครับ ที่ตายนั่นก็คือมีถุงพลาสติกครับถุงพลาสติก อยู่ในกระเพาะอาหารจำนวนมากทำให้การย่อยอาหารนั้นย่อยไม่ได้ แล้วก็กินอาหารไม่ได้ครับ แล้วก็ผอมผลสุดท้ายก็ตายนะครับก็วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็มาเตือนว่าในการปล่อยแพะปล่อยแกะปล่อยวัวมาเลี้ยงให้ระวังด้วยนะครับว่าแพะแกะวัวจะกินถุงพลาสติก หรือว่าพลาสติกต่างๆนะครับ จะกินเข้าไปแล้วจะเป็นอันตรายทำให้แพะแกะตายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ปล่อยแพะปล่อยแกะต้องคำนึงถึง อันตราย ไม่ว่าจะ ต่อแตน ผึ้ง แมงป่องงูสัตว์มีพิษต่างๆครับก็เป็นอันตรายสำหรับแพะสำหรับแกะสำหรับวัวได้เช่นกัน โดยเฉพาะนะครับถ้าถุงพลาสติกที่มี รสหวานก็ใช้ ว่า เกษตรกรหรือว่าเพื่อนๆบางท่านบางคนเขาก็เอาถุงพลาสติกที่มี รสชาติหวานโดยการใส่ ผลไม้ครับผลไม้ แล้วก็จะไปกลิ่นกลิ่นผลไม้บางคนก็ใส่เปลือกผลไม้ครับมาโยนทิ้งข้างทาง ทำให้แพะแกะได้กลิ่นแล้วก็กินเข้าไปนะครับ กินเข้าไปมากๆนานๆไปสะสมในกระเพาะอาหาร ก็จะทำให้อุดตันกระเพาะอาหารนะครับ แพะแกะตัวนั้นก็จะเริ่ม ป่วยไม่กินอาหารไม่เคี้ยวเอื้อง ผอมโซ ผลสุดท้ายก็ตายนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาเตือนภัยแค่บอกว่าให้เตือนภัยเกี่ยวกับ ถุงพลาสติกครับถ้าใครเห็นก็เก็บนะครับ เก็บถุงพลาสติกไปทิ้งหรือว่าไปเผาทิ้งครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องๆแพะน้องๆแกะ น้องวัวครับกินถุงพลาสติกเข้าไป หรือว่าพลาสติกต่างๆครับ ตอนนี้ตอนนี้ครับก็เกษตรกร ก็ได้เกี่ยวข้าวไปแล้ว ทางบริเวณของเราก็ ทางฟาร์มของเราก็ปล่อยวัวปล่อยแพะปล่อยแกะไปเลี้ยงได้ปกติครับ ไม่ต้องกลัวว่าไปกินข้าวคนอื่น ก็เป็นบรรดาแพะของเรานะครับ ที่เราเลี้ยงกัน อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่อายุมากแล้วนะครับ อายุมากแล้ว แต่ก็ยังให้ลูกได้ปกติครับ อ่านี่ก็วัว วัวพันธุ์แองกัสครับแองกัสก็พันธุ์เนื้อที่เราซื้อมานะครับ พันธุ์แองกัสนะครับแองกัส บางคนก็สอบถามมาครับว่า วัวแพะแกะเลี้ยงด้วยกันได้หรือไม่ คำตอบครับ ที่เห็นเลย แพะแกะก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้รวมถึงวัวก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้เช่นกันนะครับ แต่ต้องฝึกหัดนะครับฝึกหัดด้วย อย่างเช่นนะครับเห็นไหมครับตามภาพนี้เลย ถ้าเราปล่อยวัว ปล่อยแพะ ปล่อยแกะก็ระวังนะครับ ถ้าแพะถ้าแกะไปใกล้วัวแล้ว บางตัวดุนะครับ วัว ดุดุไปดุมาก็จะขวิดครับขวิดทำให้ แพะแกะ ตายได้นะครับ ไส้ทะลักได้เช่นกันครับ ก็แนะนำอีกครั้งครับ ถ้าใครปล่อยวัว ปล่อยแพะ ปล่อยแกะไปเลี้ยงด้วยกันนะครับ ให้ระวังกันดีนะครับ ถ้าแพะถ้าแกะไปใกล้วัวที่มี นิสัยดุร้ายนะครับ ก็อาจทำให้วัวตัวนั้นไปขวิดแกะขวิด แพะนะครับ ทำให้แพะ บาดเจ็บหรือว่าตายได้นะครับ ก็เราเคยเจอครับทางเพื่อนๆกลุ่มคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ โพสต์บอกมาว่าบอกมาว่าไง บอกมาว่า เลี้ยงแพะ นะครับเลี้ยงวัวด้วยกันนะครับ เมื่อเลี้ยงแล้ว วัวตัวนั้นก็มีนิสัยดุร้ายครับ แกะเดินเข้าไปใกล้หรือว่า แพะเดินเข้าไปใกล้ก็มีอาการ ดุครับดุใส่แต่ว่าแกะหรือว่าแพะตัวนั้นไม่สนใจเดินเข้าไปหา ก็ทำให้วัวตัวนั้นขวิดครับขวิด ทำให้ ได้รับบาดเจ็บบางตัวก็ไส้ทะลักตายในที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และสวัสดีครับ